ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ครูชื่อครูก๊อฟนะครับ ก็ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ มันอาจจะมี ติดขัดบ้างนะครับ ก็ขออภัย เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ ก็จะชี้แจงเรื่องการเก็บคะแนนก่อนนะครับ แล้วก็เรียนกับครูจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็สไตล์การเรียนกับครูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> มาพูดถึงการเก็บคะแนนก่อนนะครับ ก็คะแนนมันก็จะเหมือนเดิม มันจะแบ่งเป็น สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ นะครับ ทีนี้เนี่ย ก็มาดูช่วงแรกครับ สิบห้า คะแนนแรกนะ สิบห้า คะแนนแรกก็จะมาจากการสอบเก็บคะแนน สอบเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งนะครับ สอบเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งจะเก็บแค่ สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็อีกห้าคะแนนจะเป็นคะแนนสมุด แล้วก็การส่งงานนะครับ ก็เหมือนให้ฟรีๆแหละนะครับ ถ้าถ้า ถ้านักเรียนส่งงานทุกครั้งนะครับ แล้วก็ คะแนนสมุดคะแนนงานเนี่ยงานทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็ได้แน่นอน นะครับ ห้าคะแนน ต่อไป ยี่สิบ คะแนนอันนี้จะเป็นคะแนนสอบกลางภาคนะครับ คะแนนสอบกลางภาคอย่างเดียวเลยนะครับ อีก สิบห้า คะแนนอันนี้จะเป็นของเทอมสองแล้วนะครับ สิบห้า คะแนนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นคะแนนสมุด หรือส่งงาน ห้า คะแนนนะครับ แล้วก็ เป็นคะแนนจิตวิสัย สิบ คะแนนนะครับ อีก ยี่สิบ นะครับ มาจากการสอบเก็บคะแนนในเทอมที่สองนะครับ สิบ คะแนน แล้วก็อีก สิบ คะแนนเป็นคะแนนชิ้นงาน นะครับ ก็เรียนครูนะครับ นักเรียนจะต้องทำชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะครับ ทำชิ้นงานหนึ่งชิ้นในหนึ่งปี ทำชิ้นงานหนึ่งชิ้น ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะให้ทำชิ้นงานอะไรนะครับ อันสุดท้ายครับ สามสิบ คะแนน มันก็จะเป็นคะแนนการสอบปลายภาคนะครับ จริงๆ อันเนี้ยมันมัน สอบปลายภาคปกตินักเรียนจะมีสอบคิดเลขเร็วนะครับ แล้วก็สอบคณิตศาสตร์ ก็จะรวมอยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่า เขาจะแบ่งยังไงนะครับ บางทีครูจะเอามาเฉลี่ยกันนะครับ เพื่อจะได้ ช่วยนักเรียนด้วย คะแนนปลายภาคมันจะได้ ไม่น้อยเกินไปนะครับ ก็มาดู กฎเกณฑ์ประจำชั่วโมงเรียนนะครับ อันดับแรกเลยคือให้นักเรียนใช้ สมุดเล่มบางนะครับ เอ่อ ใช้เล่มบางไปก่อนนะครับ เล่มบางเอาไว้ใช้จดตัวอย่างนะครับ นักเรียนอยู่ป ห้า ก็จะมีจดตัวอย่าง แล้วก็แบบฝึกหัดทบทวนนะครับ อันไหนที่มันยากมากๆเนี่ย ครูจะให้จดตัวอย่าง อันไหนที่ง่ายๆก็ไม่ต้องจดตัวอย่างนะครับ แล้วก็งานที่จะทำส่วนใหญ่ มันจะเป็นงานในแบบฝึกหัด นักเรียนมีหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ในการเรียนทุกครั้งเนี่ย ก็จะต้องมีการทำแบบฝึกหัดทุกครั้งในชั่วโมงนะครับ ส่วนการบ้านนะครับ การบ้านจะสั่งเป็น วันเว้นวันนะครับ แต่ในในในช่วงคลิปนี้เนี่ย ในช่วงเรียนออนไลน์ก็อาจจะไม่มีการบ้าน ก็เป็นสั่งทำงานแบบฝึกหัดทุกวันนั่นแหละ มันก็คล้ายๆการบ้าน ถ้านักเรียนดองไว้มันก็เป็นการบ้านนะครับ แต่ถ้านักเรียนทำในชั่วโมง มันก็ จะไม่เยอะนะครับ ก็ปกติเวลาเรียนนะครับ ถ้าสงสัยก็นักเรียนยกมือถามนะครับ อันนี้เป็นเรียนออนไลน์ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ลองทักไลน์มาถามครูได้นะครับ ถ้าครูไม่ตอบก็โทรมา ได้เลยนะครับ ในการทำเอ่อก่อนเรียนนะครับ ก่อนเรียนนักเรียนจะต้อง เอ่อ ขออภัยในเวลานักเรียนจะจดลงสมุดนะครับ ให้นักเรียนเขียนวันที่ไว้ก่อน นะครับ เราป ห้า นะครับ ก็เขียนตัวครึ่งบรรทัดได้แล้วใช้ปากกาน้ำเงินนะครับ ใช้ปากกาน้ำเงิน ไม่ใช้ดินสอนะครับ ไม่ใช่บางคนใช้ดินสอบางคนใช้ปากกานี่ไม่เอาให้นักเรียนหัดใช้ปากกาเลยนะครับ เขียนตัวครึ่งบรรทัดไม่ต้องเว้นบรรทัดนะครับ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ก็สมมติวันนี้ อันนี้มันเป็นคลิปวันอังคารที่หนึ่งนักเรียนเขียนไปเลยวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ โอเคนะ อันสุดท้ายนะครับ ทุกครั้งที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ เราจะมีแบบฝึกหัดทบทวน ห้าข้อข้อละสิบห้าวินะครับ ก็เดี๋ยวชี้แจงไว้ก่อนเดี๋ยว คือนโยบายโรงเรียนเนี่ยเขาสนับสนุนให้นักเรียน ฝึกคิดเลขเร็ว แต่ที่เขากำหนดมาเนี่ยคือสิบข้อนะครับ แต่ว่า เอาทบทวนก่อนแค่ห้าข้อในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ห้าข้อเราอยู่ป ห้า แล้วก็ ทั่วไปครับบวกลบคูณหาร นะครับ ก็ มาดูเรื่องที่จะต้องเรียนในปีนี้นะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็จะเป็นเรื่องเศษส่วนนะครับ เรื่องที่สองเป็นการคูณการหารเศษส่วน เรื่องที่สามครับก็จะเป็นทศนิยมนะครับ เรื่องที่สี่ก็จะเป็นการคูณการหารทศนิยมนะครับ บทที่ห้าก็จะเป็นเรื่องเส้นขนานบทที่หกเป็นความยาวนะครับ ส่วนอันเนี้ยเทอมแรกจะเรียนอยู่ประมาณหกบทนะครับ แล้วก็เทอมสองก็อีกหกบทก็จะเป็นเรื่องน้ำหนักบทประยุกต์รูปสี่เหลี่ยมปริปริมาตรและความจุนะครับ ปริซึมแล้วก็สถิติ อันนั้นเป็นเรื่องของเทอมสองเนี่ยเราค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้มา <coughs> พูดถึงแบบฝึกหัดทบทวนนะครับ ให้นักเรียน เอาสมุดขึ้นมานะครับ เขียนวันที่ วันนี้เอาไว้นะครับ ในแผ่นแรกสมุดใหม่เนี่ยแผ่นแรกไม่ต้องใช้นะครับ แผ่นที่ติดกับปกไม่ต้องใช้ เรามาใช้อีกแผ่นหนึ่งเป็นแผ่นที่สอง นะครับ ก็แนะนำให้ หยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขียนว่าแบบฝึกหัดทบทวน แล้วก็ให้นักเรียนเขียนข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ไม่ต้องลอกโจทย์ แล้วก็เขียนคำว่าตอบเลย นะ เขียนคำว่าตอบขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใครยังเขียนไม่เสร็จก็ให้หยุดคลิปไว้ นะ สมมุติว่านักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่เขียนเสร็จแล้ว ก็มาต่อเลยนะครับสิบห้าวินาทีนะครับเดี๋ยว เตรียมตัวนะไม่ต้องลอกโจทย์นะครับข้อที่หนึ่ง จับเวลาแล้วนะ หมดเวลานะครับอันนี้ไม่ยาก เราอยู่ป ห้า แล้วนะครับนักเรียน ไม่ควรที่จะเปิดดูสูตรคูณแล้วนะห้ามใช้เครื่องคิดเลขห้ามแอบเปิดดูสูตรคูณนะครับนักเรียนควรจะต้อง ท่องสูตรคูณได้นะครับอย่างต่ำก็เป็นแม่สองถึงแม่สิบสองนะครับแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็ทำมาหากินได้ทั่วราชอาณาจักรแล้วนะครับ ก็อันนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ยตอบหกสิบนะครับให้นักเรียนตรวจไปเลยนะครับถ้านักเรียนถูกก็ขีด ใส่หนึ่งคะแนนนะครับ ถ้าผิดก็ใส่ศูนย์แล้วก็แก้ลงไปนะครับว่าตอบหกสิบ ต่อไปข้อสองนะเตรียมพร้อมนะครับ ข้อสองครับ จับเวลาแล้วนะครับ หมดเวลานะครับก็อันนี้การหารไม่น่าจะยาก นะคำตอบก็คือ ห้าสิบ นะครับ ต่อไป ข้อที่สามนะครับพร้อมมาแล้วข้อที่สามมาแล้วนะครับ หมดเวลานะครับก็ อันนี้ตอบสี่ร้อยสี่สิบนะครับไม่น่าจะยากนะครูไอแบบฝึกหัดทบทวนครูพยายามจะเอาตัวเลขไม่ต้องคิดเยอะนะครับสามารถคิดในหัวได้คิดกลางอากาศได้ไม่ต้องทดเลข ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปข้อสี่จับเวลานะครับ หมดเวลา เฉลยนะครับก็อันนี้ได้หนึ่งร้อยสิบไปนะครับเตรียมตัวข้อสุดท้าย จับเวลา หมดเวลานะครับอันนี้ก็เฉลย หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ก็ให้นักเรียนรวมคะแนนด้วยว่านักเรียนได้กี่คะแนนนะครับแล้วก็ให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในโน้ตเป็นการส่งงานนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่บทเรียนแล้วนะครับ ของเรา อ่า สักครู่ ก็เริ่มเรียนนะครับ เริ่มแรกเรื่องเศษส่วน ก็จริงๆนักเรียนเรียนมาแล้วตอนป .สี่ นะครับ อันนี้ก็เราก็จะต่อยอดจากป .สี่ มาเลยนะครับ ก็มาทบทวนการเปรียบเทียบก่อนนะครับ เวลานักเรียนจะเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยในในตอนป .สี่ ที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือ กรณีที่ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับ เราจะเปรียบเทียบยังไง ยกตัวอย่างเช่นสี่ส่วนห้ากับสามส่วนห้าตอนนั้นเรา ขั้นตอนการเปรียบเทียบนะครับ เราทำยังไงเอ่ย นะครับ ก็ดูสิ่งแรกเลยนะ ให้นักเรียนดูว่า ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง ตัวส่วนคือตัวข้างล่างนะ ตัวข้างบนเราเรียกว่าตัวเศษนะครับ ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง อันนี้เท่ากันแล้วนะครับ พอ ตัวส่วนเท่ากันนะครับ เราก็มาพิจารณาที่ตัวเศษนะครับ ตัวเศษคือตัวข้างบนนี่นะครับ มีสาม สี่กับสามก็คือสี่มากกว่าสาม สัญลักษณ์มากกว่านะครับ ใส่ยังไงนะครับ ก็ สี่เนื่องจากว่าตัวเศษนะครับ ตัวเศษเลขสี่มากกว่าเลขสามนะครับ เราก็เลยสรุปว่าสี่ส่วนห้าน่ะมันก็จะมากกว่าสามส่วนห้าด้วยนะครับ ทีนี้มาใส่สัญลักษณ์ <coughs> สัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนสังเกตว่า เอ่อตรงเนี้ยครูเคยพูดไปแล้วว่า มันเหมือนทางด้านอ้าปากนะครับ ถ้า ด้านอ้าปากเนี่ยมันหันไปด้านอ้าปากนะ มันจะหันไปทางตัวเลขมากกว่าเสมอนะครับ อย่างอันนี้สี่ส่วนห้ามากกว่ามันก็จะอ้าไปทางนี้ทางซ้ายนะครับ ถ้าตัวน้อยกว่ามันก็จะเป็นแบบ แหลมๆนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือวิธีสังเกตถ้านักเรียนนึกไม่ออกว่าเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ามันเป็นยังไงนะครับ เวลาเราใส่ก็เราดูว่าตรงไหนมากกว่า แล้วก็เอาด้านมากกว่าไปทางนั้น ด้านอ้าปากไปทางนั้นนะครับ ก็นี้คือสรุปนะครับ ก็คือวิธีการเปรียบเทียบของเราก็คือให้เราดูกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับ เราจะดูที่ตัวเศษ ถ้าตัวเศษ อันไหนมากกว่าเศษส่วนอันนั้นก็จะมากกว่าทันทีนะครับ ต่อมาดูกรณีที่มันเป็นจำนวนคละ กรณีที่มันเป็นจำนวนคละนะครับ ก็จะมีวิธีดูสองอันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนดูจำนวนนับก่อนเอ่อคำว่าจำนวนนับคือจำนวนเนี่ยครับที่มันอยู่ตรงกลางอย่างเนี้ยหนึ่งเวลาเราอ่านหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดครับจำนวนนับก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง กับอีกตัวหนึ่งคือสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดจำนวนนับก็คือเลขสองนะครับ เราดูแค่ตัวตรงนี้ก่อน หนึ่งนะครับกับสองปรากฏว่าหนึ่งนะมันน้อยกว่าสองเราก็ไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้ว เราก็สรุปไปเลยนะครับ สรุปไปเลยว่า หนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดเนี่ยมันจะน้อยกว่าสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาเอ้ยทำอันนี้ให้เป็นเศษเกินก่อนแล้วค่อยมาเปรียบเทียบไม่จำเป็นนะครับ ก็พอสรุปอันนี้ก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า อย่างนี้นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่า เป็นยังไงนะครับ สี่เอ่อหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดเนี่ยมันน้อยกว่าใช่ไหมแสดงว่าไอ้ด้านที่มันเป็นแหลมๆเนี่ยมันจะต้องหันมาทางนี้นะครับ หันมาทางซ้าย ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นสรุปนะครับ ก็คือนักเรียนให้ วิธีการดูจำนวนคละนะ นักเรียนเราจะดูที่จำนวนนับก่อน ถ้าจำนวนนับเท่ากัน เราจะไปดูที่ตัวเศษส่วน นะครับ ตัวเศษส่วนข้างในนะครับ แต่ถ้าจำนวนนับไม่เท่ากันเราก็จบแล้ว ก็สรุปได้เลย นะครับ อย่างนี้ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือกรณีที่จำนวนนับมันเท่ากันนักเรียนเห็นไหมสองเศษหนึ่งส่วนสี่กับสองเศษสามส่วนสี่กรณีนี้นะครับ เนื่องจากว่าจำนวนนับเนี่ยมันเท่ากัน เราก็ไปดูหนึ่งส่วนสี่กับสามส่วนสี่เลยนะครับ อพอจะดูสองอันนี้นะครับ ก็จะไปเข้าวิธีเดิม คือดูตัวส่วนดูตัวส่วนก่อน ตัวส่วนเท่ากัน เราก็ดูที่ตัวเศษนะครับ ก็คือหนึ่งกับสาม หนึ่งน้อยกว่าสาม เราก็เลยสรุปว่า สองอ่าสรุปเป็นขั้นๆไปก่อนก็ได้นะครับ ก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่เนี่ยจะน้อยกว่าสามส่วนสี่นะครับ หรือก็คือสองเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยน้อยกว่าสองเศษสามส่วนสี่นั่นเอง อันนี้เป็นข้อสรุปนะครับ คือถ้าตัว ถ้าตัวจำนวนนับเท่ากันก็ไปดูที่ตัวเศษของตัวส่วนในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นการทบทวน ทีนี้มาดูกรณีที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งส่วนสองกับห้าส่วนหก นะ ตอนนั้นเราทำยังไงนะครับ ครูเคยบอกไปแล้วว่า อันดับแรกคือนักเรียนจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน เวลาเราจะมาคิดว่าทำส่วนให้เท่ากันทำยังไงนะครับ ให้นักเรียนไปดูตัวมากกว่าก่อน ตัวส่วนที่มันมากกว่าคืออันนี้ส่วนหกนะครับ แล้วก็ไปดูว่าเราสามารถทำไอ้ตัวส่วนที่มันน้อยกว่าเนี่ยทำให้มันเป็นเท่ากับตัวที่มันมากกว่าได้ไหมนะครับ อย่างเช่นสองเนี่ยไอเนี่ย สองมันน้อยกว่าใช่ไหมนักเรียนก็ไปดูว่าสองคูณอะไรได้หกมีไหมครับ ถ้ามีก็ทำเลยนะครับ ถ้ามันไม่มีนะครับ เราก็จะเอาตัวเนี้ย เอาตัวมากกับตัวน้อยเนี่ยมาคูณกันเลยนะครับ เหมือนคูณไขว้ที่ที่เราเคยได้ยินมานะครับ อย่างกรณีนี้ก็ทำให้ ทำให้ตัวส่วนเป็นหกเท่ากันก่อน นะครับ เนื่องจากว่าเอาสามไปคูณสองเนี่ยได้หก เพราะฉะนั้นนะครับ ไอเราก็มาพิจารณาเศษหนึ่งส่วนสองกับห้าส่วนหกเราก็ทำแค่ตัวนี้อันเดียวครับหนึ่งส่วนสอง ทำยังไงนะครับ ก็เราดูแล้วสามคูณสองจะได้หกเราก็เลยเอาสามมาคูณตัวส่วนนะครับ ถ้าคูณตัวส่วนก็ต้องคูณตัวเศษด้วย หรือคูณทั้งข้างล่างทั้งบนเป็นตัวเลขเดียวกัน ปรากฏว่าได้สามส่วนหกนะครับ ส่วนห้าส่วนหกต้องทำอะไรไหม ไม่ต้องนะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนหกอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเอาอันนี้นะครับมาเปรียบเทียบกัน อันนี้คือตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็เข้าไปสู่วิธีเดิมนะครับ คือดูที่ตัวเศษนั่นเอง ตัวเศษคือสามน้อยกว่าห้านะครับเราก็เลยสรุปว่า สามส่วนหกน้อยกว่าห้าส่วนหกนะครับหรือก็คือย้อนกลับไปที่โจทย์โจทย์เป็นหนึ่งส่วนสองกับห้าส่วนหกนะ เราก็ไปสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดังนั้น นะครับสามส่วนหกน้อยกว่าห้าส่วนหกหรือก็คือหนึ่งส่วนสองน้อยกว่าห้าส่วนหกนั่นเอง งงไหม ไม่งงนะครับ อันนี้มันเป็นการทบทวนสิ่งที่นักเรียนเรียนไปแล้ว ต่อไปนะครับอันนี้เป็นกรณีที่เป็นจำนวนคละ อ่ะสังเกตไหมครับอันนี้สองเศษสองส่วนห้ากับสองเศษสามส่วนสิบ เหมือนเดิมครับถ้าถ้าตัวจำนวนนับข้างหน้าเนี่ยมันไม่เท่ากันเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ดูแค่จำนวนนับพอแต่อันนี้จำนวนนับมันเท่ากันนะครับ คือสองเท่ากับสองแปลว่าเราก็มาจะพิจารณา ตัวเศษส่วนนะครับก็คือสองส่วนห้ากับสามส่วนสิบ เหมือนเดิมให้ไปดูตัวส่วนมากกว่าก่อนตัวส่วนเยอะๆคือเลขสิบใช่ไหม ตัวส่วนน้อยๆนะครับเราก็มาดูว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้มันได้สิบมีไหมนะครับวิธีการทำในเรื่องเศษส่วนมันมีแค่คูณกับหารนะครับทำส่วนได้เท่ากันมันไม่มีบวกบอกโอ้ยครูก็เอาส่วนห้าเอาห้ามาบวกห้าก็ได้สิบแล้วนี่ไม่ได้นะครับ ก็ ทำตัวส่วนให้มันเป็นสิบนะครับเนื่องจากว่าห้าคูณสองจะได้สิบเพราะฉะนั้นเราก็เข้าสู่วิธีการเดิมนั่นเองคือ เอาสองส่วนห้านะครับมาคูณด้วยสองทั้งตัวล่างและตัวบนนะครับ เราไปฟิกที่ตัวข้างล่างก่อนครับถ้าข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้นนะครับ ได้สี่ส่วนสิบตัวนั้นนี้สามส่วนสิบต้องทำอะไรไหมไม่ต้องนะครับเพราะส่วนสิบเท่ากันแล้วตอนนี้ส่วนเท่ากันก็ไปกลับเข้าสู่กระบวนการเดิมนะครับ ก็พิจารณาที่ตัวเศษนะครับ สี่มากกว่าสามก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าไปเลยจบ จบแล้วนะครับแต่เอออันนี้มันเป็นเรื่องจำนวนคละนะครับอันนี้เราสรุปตอบแบบนี้ยังไม่ถูกเท่าไหร่เพราะโจทย์มันเขียนอย่างนี้นะ ตัวนี้มาจากสองเศษสองส่วนห้าเพราะนั้นเราก็สรุปอีกนิดนึงนะครับก็คือสองเศษสองส่วนห้ามากกว่าสองเศษสามส่วนสิบ แค่นี้เอง นะไม่ยากเห็นไหม นะครับ ก็
ทำไมทำไมมาเร็วแต่ล่ะ
อันนี้เนี่ยนะครับคลิป มันเป็นเรื่องของการทบทวนนะครับ
หนูเข้าวัน
ก็
ทำไมมาเร็วแต่ล่ะ
วันนี้มันเป็นชั่วโมงแรกก็จะไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้นักเรียน ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะครับหนังสือแบบฝึกหัดนะทำไป สองหน้าแรกนะครับ ทำสองหน้าแรก ครูไม่แน่ใจว่า แบบฝึกหัดหน้าแรกเลยอ่ะมันมันเป็นหน้าที่เท่าไหร่นะครับพอดีว่าหนังสืออยู่โรงเรียน นะครับ ก็ทำสองหน้าแรกไปก่อน
วันนี้ก็คือวันที่สามสิบ
ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็อาจจะวนคลิปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือ ไม่อยากวนคลิปดูก็โทรมาสอบถามครูก็ได้นะครับหรือพิมพ์มาก็ได้นะครับ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ใช่